ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในวันนี้ก็จะได้ขอกล่าว อานิสงส์เรื่องของการล้างห้องน้ำห้องสุขา ว่ามีอานิสงส์มากน้อยเพียงไหนอย่างไร เราสามารถนำไปเปรียบเทียบกับศีลทั้งห้าข้อก็ได้ ในส่วนนี้ก็จะหยิบยกมาสักหนึ่งข้อ นะก็คือข้อที่หนึ่ง ซึ่งได้กล่าวว่าปาณาติปาตา แปลว่าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บุคคลใดใครผู้หนึ่งนั้น กระทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เกิดชาติหน้าฉันใดท่านก็จะเป็นคนที่มีอายุสั้น บุคคลใดใครผู้หนึ่งมีจิตใจเมตตา ต่อสรรพสัตว์น้อยใหญ่ไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เกิดชาติหน้าฉันใดท่านก็จะมีอายุยืนยาว เรื่องของการล้างห้องน้ำห้องสุขาก็เช่นเดียวกันเรา ชำระล้างสิ่งสกปรกของเน่าเหม็นของเสีย ก็จะมีอานิสงส์ตรงกันข้าม จะเกิดชาติหน้าฉันใดก็ตามชื่อเสียงเรียงนามของเราก็จะหอมหวนทวนลม เป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั้งหลาย ชื่อเสียงก็จะโด่งดังเหมือนระฆังทองกึกก้องไปทั่ว ผืน ปฐพี มีแต่ คนทั้งหลายแซ่ซ้องสาธุการ อนุโมทนายินดี จะประสบพบเจอกับใครก็เจอแต่สิ่งที่ดีงาม ไม่มีเรื่องราวที่จะทำให้เสียชื่อ ไม่มีเรื่องราวที่จะทำให้เดือดเนื้อร้อนใจเพราะเราได้สร้างอานิสงส์ด้วยการล้าง สิ่งสกปรกสิ่งเน่าเหม็น ได้ล้างของเสีย ซึ่งห้องน้ำเป็นสถานที่ปัสสาวะและก็เป็นสถานที่อุจจาระ เป็นการทิ้ง ของเสียของเหม็นอานิสงส์ก็จะตรงกันข้ามทีเดียว ฉะนั้น นะท่านก็จะมีอานิสงส์ชื่อเสียงเรียงนามก็จะหอมหวนชวนดมดอม ผิวพรรณวรรณะก็จะ ผ่องใส แล้วก็จะสวยงาม นะตามฉบับแบบผู้ที่มีวาสนาเป็นทุนมีบุญเป็นยา เรื่องของการล้างห้องน้ำห้องสุขามันก็มีอานิสงส์มากมายแล้วก็ ทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จได้ อาตมาภาพเองก็สอบมหาปริญญาธรรมสามประโยคมาก็ตกมาก็หลายปี นะวันหนึ่งก็ได้ล้างห้องน้ำห้องสุขาด้วยการที่ไปปฏิบัติธรรม นะตั้งใจว่า เมื่อ มีช่วงเวลาว่างนะก็จะเดินล้างห้องน้ำห้องสุขา นะใน บริเวณสถานที่พระภิกษุสงฆ์ปฏิบัติธรรมและก็บริเวณสถานที่คณะอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติธรรม นะเมื่อเราได้ ตั้งใจ วางกรอบว่าไปปฏิบัติธรรมครั้งนี้เราก็ตั้งใจจะล้างห้องน้ำห้องสุขาทุกวันนะ เมื่อเราได้ดำเนินการได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจด้วยจิตอันบริสุทธิ์ผุดผ่องก็นำมาซึ่งความสุขใจณวันหนึ่งอาตมาภาพเองก็ ฝัน เออจริงๆก็ไม่อยากไปสอบแล้วเพราะว่าสอบตกมาก็หลายปี นะ คืนหนึ่งก็ฝันว่า จู่ๆก็มีคนปลุกแล้วก็บอกว่าให้ไปสอบ เดี๋ยวก็จะได้ พอตื่นมากลางดึกก็เหลียวซ้ายแลขวาเอ๊ะ ไม่ทราบว่า ใครมาบอกมากล่าวเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะ ก็รู้สึกได้ว่าอ๋อคงจะเป็นความฝัน ต่อมาอาตมาภาพเองก็ ตั้งใจว่าจะทำงานให้กับทางวัด จู่ๆก็มีเพื่อนนะโทรมาบอกว่า หลวงพี่ไม่ไปสอบเหรอ อาตมาภาพก็บอกว่าคงไม่ได้ไปสอบหรอกเพราะว่า ไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะ แต่ว่าความฝันที่ฝันเมื่อคืนนี้ก็เล่าให้เด็กวัดฟังก่อนที่เราจะเริ่มงานนะตั้งใจว่าจะ ก่ออิฐปลูกดอกไม้ให้กับทางวัด ทีนี้ก็เด็กวัดก็บอกว่าหลวงพี่ไปสอบเถอะเผื่อว่าความฝันเป็นจริงเราก็บอกว่าก็ไม่ได้อ่านหนังสือเลย นะ ทีนี้เพื่อนกันก็มาบอกว่าไปสอบเถอะจะได้ ถือว่าผมมีเพื่อนด้วยนะไปก็ไปก็ไปสอบด้วยกัน ก็เตรียมหาปากกาหาลิควิดนะเมื่อไปสอบก็ ไป นั่งอยู่ในห้องเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เห็นข้อสอบออกมานะก็เข้าใจได้ทันทีว่า ข้อสอบบทนี้เราเคยแปลหนังสือผ่านมามีความเข้าใจพอจำได้ก็ ทำข้อสอบไปผลสรุปออกมาก็สอบได้มหาเปรียญธรรมสามประโยค แต่ว่าไม่ทราบว่าจะเกี่ยวข้องกับการล้างห้องน้ำห้องสุขาหรือไม่อย่างไรก็ คงจะต้องใช้วิจารณญาณพิจารณาดูกันแล้วกันนะดังนั้น การได้ล้างห้องน้ำห้องสุขานี่ก็ถือว่ามีอานิสงส์ นะก็ขอเจริญพร